เอาละครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ ผม KlassER นะ วันนี้ก็จะมาเปิดแพ็คตำนานนะฮะ แล้วก็ Iconic Moment นะฮะ ที่เขาให้มาฟรีนะฮะ ที่เป็นของฝั่งทีมยูเวนตุสนะฮะ ที่เปิดกัน 2 ครั้งฟรีๆนะ ก็สำหรับวันนี้ผมก็มี Box Draw นะฮะ ที่ผมไปเล่นมาก็ฟรี 5 ครั้งนะฮะ และก็ Iconic Moment นะฮะ 2 ครั้งนะฮะ ว่าผมจะเปิดได้ใครฮะ มา ไม่รอช้านะฮะ ไปลุยตำนานยูเวนตุสก่อนฮะ ไปครั้งแรก ไปอังกฤษนะฮะ เราต้องลุ้นไปที่อิตาลีนะฮะ เดเล่อาลีนะฮะ โอเค ไปนะฮะ มา อิตาลีหรือเปล่า โอเคครับ อิตาลี ตำนานมาไหม มาไหมบอลดำนะฮะ ยูเวนตุสนะฮะ เบอร์ 3 นะฮะ โอ้โห น่าจะเป็นเคลินี่นะฮะ โอเคครับ เป็นเคลินี่นะฮะ ช่องไม่พอนะฮะ ต้องไปขอเคลียร์กันอีกครั้งหนึ่ง <laughs> โอ้ ผมก็ลืมเคลียร์นะฮะ ที่ว่าง ขายใครดี เบลตรี ขายคนที่ไม่ได้ใช้นะฮะ ขายใครดี อีโวบี้ไหม ขายอีโวบี้ไป โอเค มาส่องว่างแล้วฮะ ลุยตำนานนะฮะ ครั้งแรกนะฮะ ทองมาไหม ไม่มานะฮะ ยังไม่มา ไปที่บราซิเลียนนะฮะ โอเค บอลเงินนะ ขายไป มา ครั้งที่2มาที่ บุนเดสลีกานะฮะ ซาเกนะฮะบอลเงิน ขายไปนะฮะ จะออกไหมเนาะตำนานฟรีฮะ ไม่ออกอยู่ดีนะฮะ ไปที่อิตาลีนะฮะ บอลเงินรัวๆฮะ <laughs> เป็นโรม่า มิลันเต้นะ ขายไปฮะ มา มาที่สเปน โอเคฮะบอลดำนะฮะเบนเซม่าหรือเปล่าเบนเซม่านะฮะ โอเค ใส่เสื้อทีมชาติเลยฮะ มาครั้งสุดท้ายนะฮะ ตำนานมาไหม ไม่มาอยู่ดีนะฮะ อิตาลีนะฮะ นาโปลีนะฮะบอลเงิน ขายไปฮะ เอ็นกูดู มา ไมเคิลโอเว่นนะฮะ ลองเสียตังค์ครั้งหนึ่งไม่เป็นไรนะฮะ ไม่ออกดีสเปน บอลดำไหม โอเคเป็นเทสเตเกนนะฮะ ก็ซ้ำไปนะฮะ ขายนะฮะเพราะว่ามันซ้ำ โอเค มา โอเคครับ นี่แหละฮะ ใครเอ่ยไมเคิลโอเว่นเปล่า โอ้มาอย่างนี้ CPU อย่างนี้แคมเบลแน่นอน ใช่ด้วยนะแคมเบลฮะ โอเค ถือว่ายังไม่มีนะฮะตำนานตัวนี้ผมฮะ แจ็คพอตแตกนะฮะดำ2ตัว โอเค คุ้มนะฮะ ก็ผมก็มาเปิดให้ดูแค่นี้แหละฮะ เพราะว่าจะเปิดต่อก็งบ ไม่พอจริงๆนะฮะ วันนี้ก็จะมาเปิดให้สนุกๆเฉยๆนะฮะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะ ว่าจะได้ตำนานมาไหมครับ ก็เสียเงินไป2รอบนะฮะ ก็ 50,000 นะฮะ ก็ นะ ย้ำกันอีกทีนะฮะ ทุกคนก็อย่าลืม เล่น Matchday นะฮะ Konami Cup นะฮะ 100 ทองนะฮะ แล้วก็ Event Mode นะฮะ Open Challenge นะฮะ 75,000 GP นะฮะ เอาไปเปิดแพ็กกันได้ แล้วก็ Event Mode Worldwide Club Challenge นะฮะ ก็ไปเล่น เอา Box Draw นะฮะ ไปเปิดฟรีๆ อย่างผม นะฮะ แล้วก็ Worldwide Club Tour นะฮะ ก็ทุกคนไปรีบเล่นกันได้นะฮะ เหลืออีก 20 ชั่วโมงเองนะฮะ ก็ ทุกคนถ้าเปิดใคร ได้ตำนานคนไหนก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์ กันด้วยนะครับ แล้วก็ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ของผมนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ